Oilly Diary มีเพจ Facebook แล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ในเพจนั้นจะแชร์เรื่องความงาม สุขภาพ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับออยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายกระชับช่องคลอดไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปท่าบริหารกระชับช่องคลอดที่ได้ผลเร็วที่สุด ให้ผลลัพธ์เร็วที่สุดในขณะนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เขาจะมีตัวช่วยนะจ๊ะ นั่นก็คือสายแรงต้านค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าให้เลือกได้ก็มีดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราเห็นผลลัพธ์เร็วยิ่งขึ้นค่ะ วิดีโอนี้จะมีทั้งหมด ห้า ท่าค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังแล้วก็ย่อตัวลงนะคะ ช้าๆค่ะ ทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ โอเคค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ไปด้านขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ ท่าที่สอง ยืนแยกขาโดยประมาณค่ะ สควอตขาออกข้าง แล้วก็เบี่ยงขาไปข้างหลังนะคะ ด้านข้าง สี่สิบห้า องศา แล้วก็เปลี่ยนเป็นขวา สี่สิบห้า องศา กลับมาที่เดิมสควอตค่ะ นับเป็นหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เตรียมพร้อมแล้วไปด้วยกันค่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ระหว่างรอขึ้นท่าที่สาม วอร์มกล้ามเนื้อกันหน่อยนะคะ เข้าใจเลยค่ะว่าทุกคนต้องเหนื่อยแน่นอน พักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเราจะไปขึ้นที่ท่าที่สามด้วยกัน ท่าที่สามค่ะ ยืนแยกขาโดยประมาณค่ะ ไขว้เท้าซ้ายไปข้างหลัง สี่สิบห้า องศาย่อลง หนึ่ง เปลี่ยนข้างด้านขวา สี่สิบห้า องศานับเป็น สอง ค่ะ โอเคค่ะ สลับกัน สิบห้า ครั้งนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ระหว่างจะไปเริ่มที่ท่าที่สี่นะคะ ออยให้เวลาพักนิดนึงค่ะ แล้วเราไปต่อกันด้วยท่าที่สี่ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ สู้ๆค่ะ ท่าที่สี่เราจะมีอุปกรณ์นะคะ นั่นก็คือเส้นแรงต้านค่ะ เป็นสายแรงต้านนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็แค่ยกขาขึ้นเฉียงขึ้น สี่สิบห้า องศาค่ะ ทำตามวิดีโอเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ขึ้นช้าๆค่ะ สิบห้า ครั้งค่ะ ถ้าใครไม่มีสายแรงต้านนะ แต่ถ้าใครมีสายแรงต้านก็จัดไปเลยจ้า สายแรงต้านนะคะ ทำให้เราออกแรงเยอะมากกว่านะคะ แล้วมันทำให้เราได้ผลลัพธ์ได้เร็วกว่าค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เตรียมค่ะ เริ่ม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเคค่ะ เปลี่ยนเป็นด้านขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า พักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วไปต่อกันด้วยท่าที่ห้าค่ะ ท่าที่ห้านะคะ ปรับสายแรงต้านให้เข้ากับขาของเราค่ะ เพราะเราจะสควอตลงนะคะ เราจะสควอตลงค้างไว้นะคะ สควอตลงค้าง หนึ่ง สอง แล้วค่อยขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ไปพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็จบไปแล้วนะคะ กับคลิปออกกำลังกายกระชับช่องคลอดคลิปที่ได้ผลเร็วที่สุดในขณะนี้มีทั้งหมด ห้า ท่าค่ะ แต่ละท่าทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะคะ เราจะทำวันละ สอง เซตนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกันได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ